สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับพ้อกันมื้อนี้ มาส่วนญาติพี่น้องฝึก อินโทร ท่อนขึ้นหรือท่อนขึ้นของเพลง รอเมียพี่เผลอ สองคำว่าสองนี่คือแบบที่สองครับมันมีสองแบบ อันเฮาเฮ็ดคลิปที่หนึ่งไปมือคลิปที่แล้วนะครับ มันสิเป็นจังซี่นะครับเนาะ เอาไหมครับ อันนี้คือคลิปที่หนึ่งนะครับอันนี้คลิปที่สองครับ มื้อนี้เนาะครับ เฮามาขึ้นจากข้างล่างขึ้นไปโน้ตตัวเดียวกันเลยครับ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเฮามาขึ้นข้างล่าง ครับเป็น A minor ข้างล่าง คอร์ดในวันดอกครับคอร์ดนอกคืออยู่หม่องนี้ อันนี้เฮามาเล่น ขึ้นคอร์ดในครับเอาอีกจักเทื่อเนาะครับใส่โน้ตตัวเดียวกันเลยครับ มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล เอาไหมครับ มีฟามีลาแถวแรกเนาะครับ นี่คือมีนี่คือฟา เปียงคือมีคือฟาติครับนี่คือไล่ลงมาโดเล มีฟาซอนลาทีโดเลมันสิไล่ลงไปจังซั่นนะครับ นี่เฮาได้กำไรแล้วว่ามีอยู่นี่ฟาอยู่นี่ นี่ฟาตัวหนึ่งอยู่พี่อันนี้ฟาอยู่นี่ก็มี สรุปแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเล่นข้อกลางครับ เริ่มไหมครับมีฟามีลา ครับแถวแรกครับ <coughs> เอาไหมครับมี <coughs> โทษครับ มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับ อีกเทียหนึ่งครับ มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ยับขึ้นมาอีก โดเลมีเลโดลาโดเล มีเลโดโดโดเลมีเลโดทีโดเลมีเลโดทีตัวนี้ที่นะครับไล่กันเลยครับโดเล มี เลโดที แถวที่สองใส่ สายสอง ทั้งหมดเลยนะครับ เอาแถวหนึ่งแถวสองบวกกันครับ แถวที่สามครับ เอามาใส่ลาตัวนี้ครับ เอาไหมครับ ลาที เลโด ทีลา เปียงมาใส่ลาเสียงสั่นทีครับเพราะว่าเขาสิ กดโดเขาไปใช้น้ำสีเป็นเสียงของ A minor ครับ มันสีมวนขึ้นวันดอกครับเอาไหมครับ นานนี่คือ A minor นะครับนี่ประโยชน์ของคอร์ด A minor นะครับ เฮาได้กำไรแล้วครับนี่ A minor เนาะ นี่ A minor ใน นาน ผู้หูแล้วก็ผ่านไปเนาะครับครูบาอาจารย์ขอโทษหลายๆเนาะครับจากพินทุกท่าน เฮาพัฒนาไปนำเรื่อยๆนะครับ มีความรู้มากก็มาบอกกันเอาไหมครับ มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล แถวสอง โดเลมีเลโดที ลาทีเลโดทีลา เฮามาขึ้น แถวที่สี่ต่อไปก็ใส่แถวที่หนึ่งคือเก่าครับ มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล บาดที่นี่ แถวที่ห้า เฮาสิมาเล่นสายหนึ่งนี่บาดนี้ บาดที่จบเฮาก็ใส่ A minor คอร์ดใน A minor คอร์ดในก็จับนี้ ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ครับ ใส่นิ้วชี้ กลางนาง เริ่มจาก ช่องที่4ที่5นี่คือ A minor ใน ครับเฮาก็ฮู้ไว้บ่เสียหายหยังครับ นี่คือ A minor นอก minor นอก ช่องที่3กับช่องที่4ครับ ช่องที่3เส้นที่2ครับช่องที่4เส้นที่3ถนัดนิ้วนี้ก็ได้ครับ มันจะเสียงคล้ายๆกันเนาะครับ น่าเป็นกำไรเฮาแล้วครับ สรุปแล้ว ตัวโน้ตตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่า คลิปที่1มาใส่ข้อบน คลิปที่2มาใส่ข้อกลางเท่านั้นครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลง เฮาสิพัฒนาขึ้นมา ผมได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์ใน YouTube ผมก็บ่เก็บไว้ผู้เดียว ครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นครับสำหรับตัวโน้ตผมเคยลองมาแล้วนะครับ ถ้าเห็นครูบาอาจารย์ผู้ใดก็สร้างเนาะครับที่ออก YouTube คันเพิ่นท่องตัวโน้ตไปนำ ให้เฮาจดเอาปากกากับกระดาษไว้เลยว่าซั่นดอกครับ เพิ่นเว้าซ้ำอยู่หั่นล่ะ จังเพิ่นว่าจังยกตัวอย่างของผมเนาะครับมีฟามีลามีฟาลาฟามีเล เฮาจดเลยครับแถวแรกจดไปครับคันมันเร็วโพดของครูบาได้ก็สร้างวันดอกอาจารย์ได้ก็สร้างให้เฮากดหน้าจอ ให้ กดให้ช้าลงครับ ครับ กดไปอันนี้เหมาะสำหรับที่ตัวโน้ตบ่หลาย จังเมียรอเมียพี่เผลอนี่ก็มี5แถว ครับเฮ็ดได้ไปยังค่อยอยากให้เฮ็ดติครับผมลองเฮ็ดแล้ว มันดีกว่าเฮาไปแคปหน้าจอมาจด มันดีกว่าจังไดติ เฮาไปแคปหน้าจอมาจดห้าลังเทื่อเฮาก็บ่มาจดทันทีตรงนั้นดิ อีก 3-4 มื้อเฮาก็มาจดเฮามาจด บาดที่นี่ความตั้งใจ ของเฮา อยากฝึกตอนนั้นมันก็สิจางลงจางลงเลื่อนหายไป มันบอกง่ายว่ามันหมดความสำคัญอันอีกในหนึ่งคำโบราณว่าตีในยามฮ้อนฟ้อนยามเมานั่นเป็นว่าคันเฮาจดมาจังซี่แล้วเนาะครับบ่ได้จดจบแล้วนี่บ่ได้หมดคลิปแล้วเฮาไปจดอีกเทื่อนึงใส่กระดาษตัวงามๆบาดที่นี่ มันสิเข้าใจเป็น2เท่า ลองเบิ่งเด้อครับ อันนี้คือประสบการณ์ของผม อันใดความรู้ดีๆมากก็มาบอกกัน อย่าเฝ้าเชื่อผมเฮ็ดลองเบิ่ง สิ่งสำคัญแรกๆก็คือปากกากับกระดาษเตรียมไว้เลยว่าจังผมบอกว่าจังซี่เนาะครับ มีฟามีลา เฮาก็จดเลยมีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล นั่นได้แถวหนึ่งแล้วดิครับนี่ แถวที่สองก็เป็น โดเลมีเลโดลานี่ก็ได้อีกแถวหนึ่งครับต่อไป ลาทีเลโดทีลาแถวที่สี่ก็ มีฟามีลาคือกันกับแถวที่หนึ่ง คือกันกับแถวที่หนึ่งเลยครับแถวที่สี่มีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล บาดแถวที่ห้านี่ เฮาสิมาเล่นสายหนึ่งบาดที่นี้ มีซอนลาที นี่เฮาก็จดท่านนี้ครับนี่แถวที่ห้ามีซอนลาที ผมขอแนะนำลืมบอกนะครับเฮาเล่นลงอย่างเดียวซะก่อนมีซอนลาที ลาซอนลาโดทีลา นั่นจบแล้วครับบัดที่จบเฮาก็จบแบบเท่ๆมาจับ A minor ดีดบัดนี้ ตัวนี้ แถวที่ห้านี่เฮาดีดสองเที่ยวว่านี่ นั่น บาดมันสิเป็นมา เอาหนึ่งทบทวนหนึ่งฮอดห้าครับ แสดงว่าซ้ำนี้เฮาก็จดได้แล้ววัน จบครับ สิ่งที่เฮาได้มื้อนี้คือได้เล่นหม่องใหม่ ละไอ มีฟามีลา มีฟามีลา มี ฟาลา มีโทษครับ มีฟามีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล โดเลมีเลโดที นั่น สิ่งที่เฮาได้คือตัวนี้ครับมีลามีฟา ครับโน้ตตัวเดียวกันเราสามารถขึ้นมาเล่นทั้งเทิงได้คือกัน คือคลิปที่แรกนะครับ มีสายเป่าหนึ่ง นั่นตัวนี้ก็เป็น แน่เห็นว่าครับนี่คือกำไรเฮาแล้ว ครับกำไรเห็นเลยครับ นี่แหละครับ มีความรู้อยู่กับตัวเอาไว้บ่เกิดประโยชน์ ผมได้มาจากไสได้มาใน YouTube ให้ญาติพี่น้องทุกท่าน ผู้สนใจใฝ่เรียนรู้กดเข้าไปครับ จังเพลงนี้เนาะครับยกตัวอย่างเพลงนี้รอเมียพี่เผลอนี่ เฮากดตัวนี้ลงไปเลยเข้า YouTube รอเมียพี่เผลอ ครับ แล้วก็เฮาฟังสำเนียงแล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านสอนไว้ผมก็เอามาแต่ในหันครับ ทุกท่านที่สอนในหันที่ผมไปหยิบยกของเพิ่นมาฝึกแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นั่นแหละครับคือครูบาอาจารย์ของผมแล้วแม่นบ่ได้ไปไหว้เพิ่นฮอดบ้านฮอดซองก็ไหว้ นับถือเพิ่นอยู่ทางโทรศัพท์เฮานี่แหละครับลองเบิ่งเด้อครับ บ่เสียหายหยังคันสมมุติว่าเฮาแคปหน้าจอไว้เนาะ ห้างเที่ยก็แคปไว้จังซั่นล่ะ บ่มาจดจักเที่ยก็ลืมไปก็ลบทิ่มคันเฮ็ดจังซี่ เฮาจดใส่เศษกระดาษไว้ บาดบ่อยแต่หมดคลิปแล้วเฮาไปจดใส่ตัวงามๆไว้จดดูๆครับสู้จดดูบ่ได้ก็ฝึกดู บ่มีอันใดได้มาง่ายๆในการเฮ็ดให้มันชำนาญขึ้นอยู่กับการฝึกของเจ้าของนะครับ คันอยากเบิ่งวิดีโอของผมกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนาแล้วก็ปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงมีหลายคลิปหลายวิดีโอหลายไล่หลายเพลงมี โตโน้ตให้ฝึกอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางไม่ใช่การสอนแต่เป็นการร่วมกันฝึกนะครับผมโชคดีครับ